นี่คือนาทีของการส่งมอบตัวประกันนะวุ่นวายพอสมควรเกิดขึ้นทางตอนกลางของฉนวนกาซานะคะขั้นตอนก็คือว่าทางองค์การกาชาดสากล ICRC เนี่ยเป็นตัวกลางในการไปรับตัวประกัน โดยตัวประกันชุดแรกที่ถูกปล่อยออกมามี3คนนะคะ3คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยโดรอนสไตเบเซอร์ เอมิลี่ดามารีนะคะคนนี้เป็นลูกครึ่งชาวอังกฤษอิสราเอล แล้วก็โรมี่โกเนนนี่คือภาพของ3คนแรกที่เดินทางมาถึงอิสราเอลเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ได้พบกับครอบครัว เราจะสังเกตเห็นนะคะว่า คนที่โพกหัวคาดผ้าสีเขียวๆเนี่ย อันนี้คือสมาชิกของกองกำลังติดอาวุธของฮามาสนะคะนั่นก็คือกองพันอัลคัสซัม การปล่อยตัวประกันล็อตแรกนะคะ33คนที่ฮามาสได้ส่งชื่อออกมาไม่มีคนไทยนะคะไม่มีคนไทย แล้วก็ในนี้มีเด็กอายุ2ขวบอยู่ด้วยตอนถูกจับตัวไปอายุ9เดือนเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะอย่างที่บอกไปจะมีการปล่อยตัวประกัน สัปดาห์ละประมาณ 3-4 คนเพื่อแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ประมาณ 80-90 คน จนครบ33 คนปั๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่การ ทำข้อตกลงในระยะที่2นะคะซึ่ง คาดว่าในส่วนของคนไทยเนี่ย รายชื่อน่าจะอยู่ใน การปล่อยตัว ในข้อตกลงหยุดยิงระยะที่2คือหลังจากนี้อีก6สัปดาห์นะคะ